สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับวายวายค่ะ ในช่องวายวายสาวสวยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนค่ะ นางกำลังเดินทางค่ะนะคะ นั่งรถเดินทางไปปราจีนบุรีนะคะ นางสิไปค่ายจักรพงษ์นั่นเองนะคะทุกคน นางสิไปเฮ็ดธุระนะคะ เพราะพ่อของนางเนาะก็เพิ่งเสียชีวิตนะคะ เพิ่งจัดงานศพแล้วบ่กี่มื้อนี้นะคะ นางก็เลยจะไปเดินเอกสารค่ะ ทหารผ่านศึกนะคะ เพราะพ่อของนางเป็นทหารผ่านศึกนะคะ ก็จะได้สิทธิ์รักษาฟรีนะคะ แล้วพอเสียชีวิตเขาก็จะมีเงินซอยนะคะ เงินช่วยเหลือนะคะ นางก็สิไปรับเงินช่วยเหลือนะคะ ก็ต้องไปเดินเอกสารค่ะนะคะ นางไปกับผู้ใหญ่ค่ะนะคะ กับแม่นะคะ ไปกันสามคนค่ะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นเนาะ บรรยากาศสองข้างทางค่ะ ฮ้อนนะคะ ในรถก็ฮ้อนค่ะ เพราะว่ารถผู้ใหญ่นะคะ แอร์บ่เย็นค่ะนะคะ ตอนนี้นางก็ฮอดกบินทร์บุรีแล้วนะคะ สี่แยกสามทหารนั่นเองค่ะนะคะ เลยออกมานะคะทุกคน เลยออกมาสักพักหนึ่งก็จะเป็นเหมือนเขื่อนเนาะ ตรงนี้ก็บรรยากาศน่ามาซิดเบ็ดนะคะ น่ามาซิดเบ็ดค่ะ เพราะว่าเป็นเขื่อนใหญ่นะคะ บรรยากาศดีๆ นะ แต่ฮ้อนนะคะ บรรยากาศแบบถ่ายออกมาแล้วภาพมันสวยนั่นเองนะคะทุกคน แต่ว่าบรรยากาศ 38 องศานะคะ ฮ้อนค่ะนะคะ กะให้ถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เพราะว่านางกะบ่ค่อยมีเวลานะคะ นางกะเฮ็ดงานเนาะ แล้วกะงานศพพ่อกะเพิ่งแล้วนะคะ กะเลยต้องเดินเรื่องค่ะ บ่ว่าจะเป็นปิดบัญชีนะคะ เกี่ยวกับเอกสารนะคะ นางกะเดินไปกับแม่นะคะ เดินเรื่องกับแม่ค่ะนะคะ บรรยากาศดีค่ะนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิฮอดแล้วนะคะ ค่ายจักรพงษ์เนาะ อยู่ปราจีนเลยค่ะ นั่งรถจากบ้านมาก็เป็น 100 กว่ากิโลนะคะทุกคนเนาะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ว่าบรรยากาศมันดีบ่นะคะ บรรยากาศข้างทางเนาะ ก็มีเวลานางกะถ่ายให้เบิ่งค่ะนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะคะทุกคนค่ะ